สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pika Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สำหรับวันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับการอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ เรื่องราวที่มันจบลงไปแล้วนั่นเองนะคะ ความทรงจำเก่าๆ ความผูกพันเก่าๆ คนรักเก่า ภาพความทรงจำเหล่านั้นนะคะ ยังติดตามคุณอยู่นั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของการ อยากลืมแต่ยิ่งลืมก็กลับยิ่งจำนะคะ หรือนี่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆ วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความรักอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ รักต่างวัยหรือว่าความรักที่ไม่มีความพร้อมอะไรเลย บางท่านอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ความรักความผูกพันที่ ถึงแม้ว่ามันไม่เป็นดั่งหวัง แต่คุณก็มีความสุขที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยาก move on นะคะ แต่ก็รู้สึกว่า มีพลังบางอย่างทำให้ ต้องรอค่ะ รู้สึกว่าอยากรอ ตัดใจไม่ได้สักทีนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ แต่สิ่งที่ทำได้จริงๆแล้วก็คือการ หยุดอยู่กับที่ เราก็รอให้เขาหันกลับมาเห็นความสำคัญของคุณนั่นเองอะค่ะ จากเหรียญเล็กๆให้เป็นเหรียญใหญ่ อยากให้เขาเห็นความพยายามของคุณและให้โอกาสคุณนั่นเองอะนะคะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ รู้สึกว่ายึดติดนิดนึงอะค่ะ เปลี่ยนแปลงยากนะ ทีนี้ ขอไพ่พลังงาน energy หลักของคนรักของราศีเมษหน่อยนะคะ พลังงานหลักของเขา แม่หมอไม่รู้ว่าเขาเผชิญกับปัญหาอะไร เขาอยู่ท่ามกลางความเหน็บหนาว พายุ อยู่ท่ามกลาง ทะเลคลื่น พายุและความเหน็บหนาว ความเหงา ความมืด แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังเป็นห่วงคนคนนี้อยู่นะ เขากำลังมีปัญหาบางอย่าง เรามาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความ อืม ความอ่อนโยนเซนซิทีฟหรือเปล่านะ คุณเป็นอะไรคะ สองเหรียญ สองคทานั่นคือการเลือกและตัดสินใจอะค่ะ สองถ้วยด้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าที่ที่เขาอยู่ค่ะ ที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่มีความสุขอะค่ะ เขาอยากจะ move on ถ้าคุณสองคนอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ไม่มีเรื่องราวของรักสามเศร้า แม่หมอมองว่า คุณเป็นคนที่ยึดติดอะค่ะ รักเดียวใจเดียว แต่เขารู้สึกอึดอัด เขาอยากจะ move on นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่รักเขา รักคนที่มีเจ้าของ ตอนนี้ค่ะ คนที่เขาอยู่ข้างๆด้วยเนี่ย เขาไม่มีความสุข เขาอยากจะ move on แต่เขายังไม่ ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือค่ะ มันเป็นอารมณ์ของ อารมณ์ที่เหมือนคลื่นนะ เป็นช่วงเวลาที่เขาทะเลาะกัน เรารู้สึกแย่ เขาอาจจะมีคุณอยู่ข้างๆ แต่พอเขาดีกัน เขาก็ทิ้งคุณไว้แบบนี้ค่ะ ให้คุณมีความหวังอยู่ตรงนั้นรอไปก่อน อย่างเงี้ยนะคะ บางอย่างเรียกร้องเขา แต่เขายังไปไหนไม่ได้ เขารอดูสถานการณ์อยู่นะคะ แม่หมอกำลังมองว่าคุณสองคนนะคะ อาจจะรักกันไม่ได้ แต่ถ้ารักกันได้เราไม่ได้พูดความจริงต่อกัน หรือตอนนี้เขากำลังโกหกคนรักของตัวเองอยู่ คนรักก็โกหกเขาอยู่แบบนี้ค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่เราอยากประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ แต่เขารู้สึกอึดอัดอะค่ะ เขารู้สึกเขาอยู่ท่ามกลางปัญหา การรู้สึกไม่เติมเต็ม เขาอยากจะ move on หรือต้องการความสบายใจอยู่สักที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ที่เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหนก็ตาม เรามาดูกันค่ะว่าในครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีเมษจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่คุณตั้งใจที่จะรอเขาเพียงแค่คนเดียวค่ะ คนรักน่าจะอึดอัดนะ เขาอยากจะ move on แต่คุณอยากประคับประคองเอาไว้ค่ะ หรือไม่ก็คุณอาจจะรอแค่เขาคนเดียว มีคนมาชอบคุณมากมายแต่คุณก็ไม่สนใจค่ะ ยังมีความคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ พลังงานของความมั่นคงอะค่ะ ความรักที่รักเดียวใจเดียวไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณห่วงเขาแต่คุณไม่ได้ห่วงตัวเองเลย เห็นไหมคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกเหงาเศร้าเสียใจคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณเป็นกำลังใจให้เสมอ จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ คุณเลือกและตัดสินใจที่จะอยู่กับเขา รอในการเริ่มต้นใหม่ คุณรอรอจริงๆอะค่ะ ไพ่พลังงานใบนี้หมายถึงภาพในอดีตอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือว่าคุณสองคนอาจจะเคยเป็นอดีตของกันและกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณกำลังรอเวลารอให้เขาเลิกกันอยู่อะ เห็นไหม รอให้เขาจบอะค่ะ คุณเป็นห่วงอยู่ห่างๆ แต่แอบแฝงไปด้วยการรอคอยแล้วก็ความคาดหวัง และในปากนี้มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีเมษหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับราศีเมษบ้างคะ เอ่อ แม่หมอมองว่า ความรักของเขาอะไม่รู้ว่าจะต้องจบลงในทิศทางไหน แต่เขาไม่เชื่อใจคนรักอีกแล้ว มันไม่มีความสุข แต่เขาก็ไม่สามารถตัดใจจากคนคนนี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ เหมือนบอกให้คุณว่ารอไปก่อนนะ เห็นไหม เขายังปล่อยมือจากตรงนี้ไม่ได้นั่นเองอะค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานที่ เขาน่าจะบอกว่าความสัมพันธ์ของเราอะ ดูเหมือนมันไม่พัฒนาเลย เขาอยากจะตัดสินใจตัดใจแล้วก็ move on ไปข้างหน้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนหนึ่งแล้วอะค่ะ ขอข้อความจากราศีเมษหน่อยนะคะ หรือไม่เขาอาจจะเทคำมั่นสัญญาไปแล้วนะคะ เราอาจจะมีหลายๆอย่างที่เข้ากันไม่ได้ เขาน่าจะบอกให้คุณว่าลืมแล้วก็ตัดใจจากเขาแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะนะคะ ถ้าเจอคนที่ดีๆกว่าเขาก็ ลืมเขาไปซะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ราศีเมษมีอะไรอยากจะบอกคะ คุณอยากจะรอเขา คุณปล่อยวางทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะว่าคุณพยายามลืม พยายามหันหลังให้กับทุกอย่างหลายครั้งอะค่ะ แต่สุดท้ายดูเหมือนกับว่า คุณลืมเขาไม่ได้นะ คุณหลอกตัวเองไม่ได้ ความรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นนะคะ การตัดสินใจ คือเป็นเพราะว่าคุณไม่เปิดใจให้คนใหม่ๆ ดังนั้นทุกๆครั้งที่มีความรักใหม่เข้ามาเนี่ยค่ะ มันพังแบบ มันพังเพราะว่าคุณลังเลอะค่ะในการตัดสินใจเห็นไหม เหมือนคุณต้องหลอกคนใหม่ๆอะค่ะ แล้วเก็บอดีตไว้ข้างหลัง แม่หมอรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ซึ่งคุณกำลังบอกว่า คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง แต่ คุณบอกเหตุผลว่า ยังไม่อยากมีใคร ยังไม่พร้อมมีใคร ยังไม่ใช่ ยังไม่เจอคนที่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณรู้แหละว่าคุณจะต้อง move on แต่คุณยังรักเขาอยู่ คุณอาจจะหลอกเขา จะโกหกเขา พูดให้ ให้เขาสบายใจว่าคุณอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคุณยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่หลายๆครั้งที่คุณไปเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับคุณยังลังเลกับอดีตเก่าๆ ดังนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยไปไม่รอดนะคะ มันพังทุกๆครั้ง เป็นเพราะคุณยังรักคนคนนี้ และมีความหวังอยู่กับคนคนนี้อยู่นั่นเอง เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นความรักที่ไม่มีเรื่องราวของอดีต หรือว่าอะไรที่ตามมาหลอกหลอนเราสองคนเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นห้วงอารมณ์ของการที่เราคนนึงพยายามประคับประคอง แต่อีกคนนึงรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ เราเข้ากันไม่ได้จริงๆอะค่ะ ความใจเย็น ความยึดติดแล้วคนที่ใจร้อน อารมณ์แบบเอาแน่นอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ไพ่แนะนำให้กับราศีเมษหน่อยค่ะ พลังงานของ The High Priestess ก็คือดาวจันทร์นั่นเองนะคะ พลังงานของความไม่ชัดเจน หรือไม่ก็สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงเวลาที่คุณต้องอยู่คนเดียว คือถ้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ กลับมารักตัวเองดีกว่าประมาณนี้นะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่ คุณสามารถมีความสุขได้กับเส้นทางการเริ่มต้นใหม่ของตัวเองอะค่ะ กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วเลือกสิ่งที่ใช่ move on ไปข้างหน้า ทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีเมษทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์การ Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ